สวัสดีครับ กำลังข้ามถนนมา วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับเทปนี้เป็นเทปพิเศษอีกแล้วนะครับเรามาที่วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับในงาน เที่ยวสบายใจไหว้พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็วันนี้ที่สำคัญเลยมีการแสดงโขนอีกแล้วนะครับ มาเล่นโขนอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นอยากจะพามาเที่ยววัดพระพุทธบาทสระบุรีก่อนเป็นสถานที่สำคัญ นะครับวัดพระพุทธบาทวรมหาวิหารนะครับเป็นโบราณสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ มีชื่อเสียงตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะรอยพระพุทธบาทนะครับมาตามผมมา ครับผมพอเดินเข้าประตูวัดมาปุ๊บนี่เลยซ้ายมือ อันนี้คือสถานที่ที่คืนนี้เราจะแสดงโขนกันนะครับในชุดพระรามตามกวางต่อด้วยยกรบต่อสู้นะครับกองทัพทศกัณฐ์และกองทัพของพระราม นะครับซึ่งมีผมเป็นพล วานอน นะครับมาดูเร็วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าสถานที่กำลังเริ่มจัดเซตกันแล้วนะครับเมื่อบ่ายฝนตกนะครับคิดว่าจะไม่ได้แสดงแล้วแต่ตอนนี้โอเคมากเลยครับพร้อมมากๆแต่ก่อนอื่น ไปไหว้พระกันก่อน นะครับเชิญมาดูเลยมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งอยากให้ท่านทุกคน ได้เห็นจริงๆนะครับก็คือ องค์พญานาคทรงมหาพิชัยมงกุฎนะครับอันนี้สวยงามมากเป็นศิลปะตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับมา ขนลุกครับ เนี่ยที่สุดเลยที่สุดแห่งองค์พญาอนันตนาคราชนะครับ เราจะเห็นศิลปะนะครับที่มันมีความงดงามมากนะครับโดยเฉพาะองค์พญานาคแต่ละศีรษะนะครับที่บรรจงสร้างและเรียงร้อยแล้วก็เป็นศิลปะที่หาที่ไหนไม่ได้ที่งดงามอีกแล้วนะครับ พญานาคนะครับทรงมหาพิชัยมงกุฎเป็นพญานาคทรงมงกุฎนะครับซึ่งเป็นศิลปะที่คู่กับ ประเทศชาติไทยที่มันมีความงดงามจริงๆนะครับ นี่แค่ส่วนเดียวนะครับนี่ข้างบนอีกนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วมีสิ่งไหนที่น่าสนใจบ้างและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของเราจริงๆตามผมมาเลยครับผม ครับ ต้องเบาๆนิดนึงนะครับเราเข้าโบราณสถานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเราจะใช้เสียงดังก็ไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นเลยหัวเข่าก็ไม่ได้นะครับแต่ที่นี่ดีหน่อยเขาจะมีผ้า นะครับไว้ให้กับสุภาพสตรีนะครับหรือคนที่นุ่งกางเกงเลยเข่าเนี่ยเป็นผ้าถุงนะครับหรือผ้าสิ้นเนี่ยให้ห่มนะครับเพื่อไม่ให้ มันดูไม่งามนะครับ บานประตูฮะ ที่สุดแล้วนะครับเป็นบานประตูประดับมุกนะครับที่มุกที่ใช้นี่เป็นมุกไฟนะครับลวดลายวิจิตรงดงามมากนะครับแกะเป็นนารายณ์ทรงครุฑ นะครับนารายณ์ทรงครุฑเลยนะครับสวยจริงๆนะครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถบจังหวัดสระบุรีนะครับผมแนะนำให้แวะมาที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับมาสักการะกราบไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับที่เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆและเป็นโบราณสถานที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับพอเข้ามาแล้วรู้สึกขนลุกครับ ความรู้สึกแบบมันเย็น นะครับแล้วก็ได้เห็นงานศิลปะนะครับความวิจิตรนะครับของปูชนียสถานนะครับที่ถูกจัดสร้างด้วยลายรดน้ำนะครับหรือการลงรักปิดทองนะครับการเขียนสีหรือการประดับคริสตัล นะครับลวดลายต่างๆที่เราเห็นนะครับ มีความงดงามมากๆอยากให้เพื่อนๆมาชมจริงๆนะครับหรือมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลองดูนะครับถ้าผ่านไปผ่านมาในจังหวัดสระบุรีเนี่ยลองแวะมาหน่อยนึงนะครับเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตจริงๆครับผม ครับผม ติดกับรอยพระพุทธบาทนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับทหารหน้าครับพุทธบาทเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือนะครับตามผมมาเลยตรงนี้ก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นโบราณสถานอีกที่หนึ่งเลยก็คือ พระป่าเลไล นะครับแล้วก็มีการ ยกช้างนะครับเพื่อเสี่ยงทายด้วยนะครับเนี่ยลองตามผมมาดูกันนะครับ พระป่าเลไลก็จะเป็นพระป่าองค์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับในโบสถ์วิหารเนี่ยนะครับเราลองมาดู นะฮะว่า มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ครับผม กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ต่อไป เราก็ไปเตรียมตัวนะครับที่จะแสดงในคืนนี้นะครับส่วนผมก็คงรับบทเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นหนุมานก็ได้นะจะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เราลองไปตามดูกันนะครับแต่เหมือนที่บอกนะครับว่าเวลาเรามีกิจกรรมการแสดงโขนเนี่ยเราก็ต้องมาก่อนเวลานะครับเพื่อที่จะฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมตัวที่จะต้องแสดงนะครับมานัดแนะฝึกซ้อมดูบทนะครับศึกษาบทแล้วก็ทำความเข้าใจนะฮะแล้วแต่ผู้กำกับว่าเขาอยากจะให้เราทำอะไรบ้างใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับก็ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับชีวิตคนโขนเหมือนเดิมครับวันนี้สนุกแน่นอน ครับผมก็ เห็นไหม วันนี้ได้เล่นสีส้มครับวันนี้รับบทเป็นนิลนนท์นะครับเรียบร้อยแล้วพร้อมกับการแสดงของเย็นวันนี้ นะครับ นิลนนท์เป็นวานรนะครับที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับบุตรพระเพลิง นะครับหรือพระอัคคีนั่นแหละนะครับเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังทำเชือกคาบนะครับปกติแล้วเวลาพอเราลองศีรษะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราแต่งตัวเสร็จแล้วหรือก่อนแต่งตัวเราก็จะมาทำเชือกคาบเตรียมไว้เพื่อลองสวมศีรษะนะครับว่าจะใส่ได้หรือไม่ได้นะครับไม่ต้องทำเยอะมากนะครับแล้วแต่ เชือกคาบนี่มันเป็นเรื่องของบุคคลจริงๆนะครับบางคนชอบเยอะบางคนตีเกลียวนะครับอันเนี้ยก็ค่อยๆศึกษากันไป อันนี้คือ ศีรษะที่ผมจะใส่วันนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ นิลนนท์ จะเล่นในสไตล์ไหนเดี๋ยวตามไปดูครับ
มัคควาน
เฮ้ย
ดน เดินใน ไพศาล เร่งรีบจรจรัน มุ่งตรงไปบัน นาศาลา เป่าปรนนิบัติพระพัสดาอยู่นาคันธกุฎี
เจ้าพี่ องค์สีดา อันเสียงร้องก้องพนาที่ได้ยิน เป็นเสียงของพระจักรินก็จริงอยู่ แต่น้องนี้มาคิดดูเห็นผิดไป ส วยอย่างเจ้า ควรจะอยู่แต่ในพระบุรี
ขอขอบพระคุณพระมุนีที่เมตตา
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคณะนักแสดงนะคะ จากสำนักการสังคีตกรมศิลปากร และคณะไก่แก้วการละครรวมทั้งคณะนักดนตรีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะมหรสพการ
เรียบร้อยครับการแสดงโขนชุดพระรามตามกวางและยกรบนะครับในรูปแบบโขนนั่งราวที่จังหวัดสระบุรีวันนี้เป็นไงฮะสนุกไหมนะฮะหลังจากแสดงเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาแกะเสื้อผ้าซึ่งชุดโขนอย่างที่เราเห็นนะฮะต้องเย็บทั้งหมดนะครับคนสำคัญในการแสดงโขนเลยก็คือคนแต่งตัวนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังเป็นคนแกะเครื่องด้วยอาจารย์เดียครับนี่อาจารย์เดียนะครับอาจารย์เดียก็ดูแล take care ผมตั้งแต่เริ่มแต่งตัวจนแกะเครื่องเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะพับเก็บช่วยเหลือกันให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับหลังจากการแสดงเสร็จทุกครั้งต้องลาครูนะครับบอกกล่าวครูบาอาจารย์ให้เรียบร้อยขอขมาลาโทษให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ เป็นไงครับ หลังจากแสดงทุกครั้งเราก็จะต้องมากราบลาครูนะครับขอขมาลาโทษครูบาอาจารย์นะครับว่าเราผิดพลาดอะไรไปในการแสดงหรือเราได้ล่วงเกินครูบาอาจารย์ไปนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยครูบาอาจารย์จะได้คุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องฝากทุกคนเอาไว้นะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามฝาก Subscribe ฝาก เคาะระฆังให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะไปหา สถานที่ในการแสดงหรือกิจกรรมดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอย่าลืมฝากติดตามนะครับขอบคุณครับ